เออต้องเอาหน่อยละ
คีไปเพื่อนหน่อยเว้ยสัตว์ ออกอะไรนะเก็บหมดเมืองแล้วก็ออกไปแชมป์อ่ะเย็ด็
เด ดไม่มีเลยเพื่อน
ไอ้ยมีคนมางัดกับกูมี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 คนมางัดกับกูเออตัวนึงเห็นปะขวานะกูลงถึงก่อนอ่ะ
เอามีข้างหลังนี่ว่ะ กูก็ถึงก่อน ปล่อยเพื่อนบ้านกูใช่ไหม
มาดิ นี่น้องเพื่อนข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ย
มึงซ้ำได้กูซ้ำไม่ได้เหรอเพื่อน
ตรงไหนเพื่อน
ข้างล่างเลยวะกู นู่นเลยอะริมบ้านถนนเลยอะ
เฮ้ยใครอยู่บนหัวกูเนี่ย เพื่อนมึงอยู่ชั้นสองใช่ไหม
เออคุณชั้นสอง
โอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้อยู่บ้านมึง
ไม่เออเออกูกูได้ยินไอ้นี่ไง
เขาได้ยินเสียงตึกตึกตึกอะ
อืม ที่กำลังเก็บ เอฟ สิบหก อย่างเมามันเลยนะมึงศาสตร์โดนกูดิ
มันบอกว่ายิงกูทำไมเนี่ย
เออ
โอ้แต่บ้านปืนกูแม่งมีเวกเตอร์กับอะไรไม่รู้
มันกำลังชักแม็กเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยนั่นชุบนะ
โอเค
น่าจะชุบแล้วตัวหมากูอะ
เอาปะ เดี๋ยวลงไปเอาปะล่ะ
ข้างล่างอะได้นะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว กูมีเวกเตอร์นะ
ไม่มึงซับไม่ได้เมื่อกี้
อยู่นี่นะเพื่อน
โอเค
เพื่อนมัน warp เพื่อนเพื่อนเอาดิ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 มันเข้ามาแล้ว ไอ้เหี้ยมัน warp ไอ้ซ่า
วัดเป็นไงวะ เดี๋ยวแล้วอยู่ในบ้าน เสื้อขาวอะ ซ้ายเคาะว่ะซ้ายเคาะว่ะ
อ้าวมีเรื่องนะอันเนี้ยถ้าขออ่ะ ขอเสร็จแล้วไม่ลงมาชาร์จมีเรื่องนะ
เพื่อนแล้วอีกตัวที่ไปชุบมันอยู่ไหนอะ
ตายป่าวะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เพื่อนมีเสียงอยู่ขวามือกูเนี่ยใช่ไหม
บ้านบ้านสองชั้นเนี่ยแหละ
เออ
ไปเดี๋ยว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 เพื่อนมาแล้วมั้งเสื้อขาวมากันเลยผู้หญิงอ่ะ
โอเคโอเค
เอาไปละไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ล็อกผมอยู่ล็อกผมอยู่ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
ชั้นหนึ่ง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  ใครช่วยวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมีคนช่วยวะ
ฝั่งตรงข้ามอะ
อยู่ไหนวะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
กูเห็นละกำแพง
บ้านที่เราลงตอนแรกอะ
ห้องน้ำนี่ชาร์จได้นะ
ไอ้บนนี้ไอ้บนนี้ตายยัง
ยังยัง
โอ้ยเราโดนหลอมไอ้เหี้ยแกระวังแก๊ส
รอดอยู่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 
ข้างบนเหรอเพื่อน
เฮียแม่งซ้ายขวาหน้าหลังมาหมดเลย
ไอ้เหี้ยมันหลอมเว้ยมันหลอมเราเลย
เออดิ
เข้าบ้านมาแล้วนะพี่
กูรอไฟหมดเนี่ย โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ก็ไม่มีเชี่ยอะไรเลยสัตว์เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่ายิงกูอย่ายิงกู
น็อกเพื่อน
เออใช่ใช่ใช่
กูชุบน้องกูชุบน้องกูชุบน้อง
โอเคเพื่อนอยู่นี่ปั๊มยาอยู่
ตัวนี้น็อกตัวนี้น็อกเออ
โอเคโอเคเล่นเลยกูล็อกตัวมากูอยู่
เสียใครวิ่งวะ
ตายตาย
เพื่อน เชี่ยมาดิสัส
เหลือ
ยี่สิบ
กูอะ
ข้างบนใช่ไหม
หกหมดแล้ว
ได้เมืองไว้ได้เมืองไว้
เหลือข้างบนอยู่ใช่ไหม
พี่ขอกิฟแดงนะกันหรอปะ
เพื่อนมาร์คมึงอะ
ข้างบนหนา
มาร์คมึงตายยัง
ข้างบนมากูน้องไง
ตายยัง
ตายแล้วดิได้คิวแล้วอะ
ที่เดียวกับที่กูยิงใช่ไหม
ที่เดียวกันมั้งเออเออน่าใช่
ที่เดียวที่เดียวกันที่เดียวกันยี่สิบหกอ่ะ
โอเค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 
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
ขออนุญาตข้ามไปเก็บของนะฮะ
เนี่ยศพอยู่นะ
จนจัด
แล้วก็เหลือไอตัวมินิบ้านที่มันเคาะอ่ะมินิเปล่าวะ
มินิที่ไหนวะน้อง
มันเคาะมาตอนแรกอ่ะเนี่ยเนี่ยทางแถว
โอ้โอ้กูติดกูติดกูขึ้นไม่ได้ เฮ้ยมึงทำเนินยังไงไม่ให้กูขึ้นเนี่ย
เนี่ย
ถ้าเกม บ้าหรือเปล่า ไอ้ชาย
แปดคูณสี่เนี่ยพี่
เอาเร็วเลยพี่เป็น หมดยังวะ
ไม่รู้ว่ะ เอ้ากูไม่มีสไนนี่ว่ะ คามหาปันไล ใครยิง
ทีมมาช่วยหน่อย
ตรงไหนพัน สวย
ตายเลย
โว้ย
มีอีกปะมีอีกปะ
มาทำไมวะ เห็นล่าสุดตัวนี้ตัวเดียวนะ เดี๋ยวรอให้มันยิงอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ได้อย่าให้มันซ้ำอ่ะ
อืม <laughs>
เฮียเสียอะไรยิงยิงน็อกเสร็จแล้วซ้ำนี่อะไรสัตว์
ซื้อเด็ดเลยละ
สเขียวเยอะมากเลยอ่ะ มีมินิอยู่อ่ะเพื่อน ห้าไปฝั่งหนึ่งก็ได้ปะ อ่ารถอีก
ภาษาครัว
หมดเหมือนเนี่ยเราออกได้นี่ พอ หกกับพี่เอ็ดนะในโบสยาด มีรถเปล่าวะ มีรถร้อยอยู่นะเนี่ย
เพื่อนกูไปดูมา ถ้าสมมติว่า เพื่อนเราตายเงี้ยเราเอาบูชิปไปชุบอะแล้วเราเก็บบูชิปคนอื่นไปด้วยหายด้วยเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยวอ่ะ
เป็นการทำลายบูชิปอะเออ
ไปเอาไอ้บูชิปไอ้เหี้ยนั่นน่ะ มันไส้ใครก็เอาไปทิ้งอะนะ
เอาไปชุบอะ แต่ว่าเพื่อนเราแต่ว่าเราเราต้องชุบเพื่อนเราไงมันเราชุบไม่ได้ใช่ปะล่ะ
เออ อืมอืม
อืม
มันก็พอๆเหี้ยเหี้ยพอๆกับระเบิดรถเลยอะ
อืม แต่อันนี้ต้องเสียเพื่อนไงแต่ถ้าระเบิดรถไม่ต้องเสีย
เออ
มาเพื่อนเมืองหน้าเราเนี่ยเพื่อนมา
มึงไปได้ตอนไหนวะน่ะ ตะขู่ก็มีไอ้นี่ก็มี
เดิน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 
กูได้อัตโนมัติไม่ได้
ไอ้
ต้องรีเกม
ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดนะ
อืม
โหเก็บของกันอย่างเมามันเลยนะพวกมึง
ตอนคุยมึงเห็นไหมนะเพื่อน
มาให้หน่อยพี่จิม
โอ้ เฮียแล้ว สวยเพื่อนน้อง ตัวไหนน้องอะ ขวาใช่ไหม
นะตัวที่ยิงพี่อ่ะตัวที่ยิงพี่เมื่อกี้
โอเคเลือกตัวทางซ้ายมากูเพื่อน เจอเพื่อนกูซ้ำมหาลัย ไม่รู้มันอยู่ในบ้านเปล่าวะแต่เสียงเงียบจัด
สโมกอยู่ข้างนอกอะ
แบบนั้น
เจ็บแล้ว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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ชาร์จดิชาร์จดิชาร์จดิจิม
เอา
เอ้าบ้านก็มี
โอ้โหเฮ้ย
บ้านน็อกบ้านน็อกบ้านน็อกจิมหน้ามันตัวท้าย
สวยเพื่อน
ผมน็อกสอง
โอ้โหเชี่ยเข้าหัวกูอีกแล้ว
เล่นก่อนเลย
เกาะแตก ออกไปข้างนอกแล้วเพื่อน
ซ้ายขวาวะ
เอา
โอ้โหขวามันวิ่งอะยัดแหม
พี่ในบ้านยังมีอีกตัวหนึ่งเลยพี่
เฮีย ยิงมันไม่น็อกก็มันมันล็อกรอมึงอยู่เพื่อนไอ้เหี้ย
เอาเอา หาควันไม่เจอเหี้ยเกือบเพื่อนเกือบไม่รอดแต่เราชนะอยู่
ยิงไม่น็อกอะ ไม่ยืนนิ่งๆเลยอะมันยืนนิ่งๆมองพวกมึงวิ่งชาร์จเลยอะแต่กูยิงโดนตัวโดนขามันไม่รู้ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่